สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Skyros กันดีกว่าว่า ไอ้เจ้า Skyros เนี่ย มันไม่ได้ธรรมดานะครับ บอกก่อน ก็มีฉมวกแทงปลา <laughs> ฉมวกแทงปลา ทั้งเบากลางและหนักนะฮะถามว่าอ้าว แล้วมันเล่นแบบธรรมดาได้ไหม แต่ว่าเราไม่ได้เล่นแบบปกตินะครับ เราจะเล่นแบบพิเศษเลยนะฮะนั่นก็คือ นี่ นักบิน หรือเรียกกันว่าคน ผมเรียกว่าไม่ถูกนะครับ ผมเรียกว่าคนขับแล้วกันนะ อันนี้ ทนทานต่อการลดระดับการป้องกัน <laughs> เนี่ยแหละ อันนี้ว่าตัวปัญหาเลยครับผม อ่ะ ไม่ต้องพูดมากฮะ ก็ไปเลยครับผม เกมมาสักที แต่หวังว่าตัวไทยอย่าหลุดนะบอกก่อน ถ้ามันถูกทำลายนี่ผมไม่รู้ผมจะว่ายังไงเพราะผมจะตัดหรือเปล่าก็ช่างเถอะครับ อ้าว ซะงั้น โอ้ มีน้องมาเล่นด้วย เจริญพรนะครับ <laughs> ต้องขอบคุณน้องจริงด้วย ดีมากดีมาก โอ้โหกระตุกครับ โอเคลุกได้แล้วไอ้นี่ก็ยิงจังเลย เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยโอเคยืดหมดแล้วเนาะ ขอปรับเสียงได้เอ้ยปรับเสียงได้ไหม ไม่ได้ด้วย ช่างมันนะไอ้นี่ก็ยิงจังเลยไอ้นี่ก็ยิงจังเลย อย่าซ่าดิเพื่อน ตาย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  โอ้โห นี่ไม่ใช่เล่นปกตินะครับ เฮ้ยทันไหม เฮ้ย โอเค เนี่ยแหละโดรนที่เห็นเนี่ยนะฮะ มันเป็นแม่เหล็กเว้ย ไม่มีใครมาหยุดข้าได้ นอกจากพวกนี้ เฮ้ยเฮ้ยโดนไหม โอ้โห โอ้โหหมัดต่อหมัดแล้วผม เสกยานแป๊บ ไม่ทันแล้วอ่ะให้มันยึดเลยครับผม โคตรโหดว่ะ โอ้โถเอ้ย โหดโหดไม่ธรรมดาเลยเนี่ย ว่าไหมโอ้โหสุดยอดครับ อ้าว โล่พลังงานหายไปไหน เอา ปะโถเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ชนะครับ อันนี้ชนะครับผม โอเค ชนะแล้ว มาต่อครับผมยกที่สอง จริงๆของผมควรจะเล่นให้มันเล่นแค่3 ครั้งเท่านั้นนะ ไปครับ <laughs> ไอหมอนั่นมีเจาะโล่ด้วยไม่เป็นไรครับผม ทีอ้าว ไม่ทันช่างมันฮะ มีเยอะแยะมันมีแค่5 เสานะครับ ถ้ามันมี6นี่เจ๋งเลย แต่ไม่รู้ว่าใครได้ใครเสียนะครับอันนี้มันมีแค่5เอง สวัสดีครับ <laughs> ไอ้หนูเอ้ยโอ้ ก็กราบเลย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยต้องหนไหมเฮ้ยขมวกก็มานะครับ เดี๋ยวอะไรกัน โอ้ยสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ วันนี้วันโศกแห่งชาตินะครับ ตอนนี้เราถ่ายในวันที่22ไม่ได้ว่าใช่หรือเปล่า22โอเค22นะครับ โอ้โหเอง เล่นอะไรขนาดนั้น โอ้โห คุณผู้ชมครับ ขนาดอัลติเมทนี่คือยังไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลย <laughs> โอ้ยตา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 ยแน่ตายแน่กู เอ้ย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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วแล้วเอ้ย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  ไปแล้ว งานนี้ไม่ตัดแล้วกันนะครับ บอกก่อน งานนี้ลองขออัลติเมทแล้ว <laughs> อัลติเมทเราอ่ะชนะแล้วนะ โอ้โหพี่แกเล่นโหดมากเลยครับผม ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ย คือ ส่วนใหญ่จะเป็นแถบเอเชียซะมากกว่านะฮะ แต่ที่ผมเจ็บใจก็คือที่เจ็บใจที่เราเจ็บใจเนี่ยก็คือเวียดนามอะ เวียดนามและจีนเนี่ยก็ตัวปัญหาเลยนะครับ ที่ปัญหาเล่นโกงแบบนี้แหละนะฮะ ถามว่าญี่ปุ่นก็รวมไหมก็รวมเหมือนกันนะครับ นี่ขนาดไม่ใช่แค่เล่นโกงนะแต่มันเอาปืนเล่นทีเดียวนี่ nerf ทั้งสนามบอกก่อนนะ เนี่ยนะตัวใครตัวมันเลยนะครับสำหรับเกมนี้ เฮ้ยร่วงไหม อ้าว โอ้โหพี่แก เอาแล้วอ่ะ ไททันมาแล้ว เอาไงอ่ะ สู้กับมันเลยไหมเฮ้ยมันเอาเล่นละมันเอาเล่นละ เฮ้ยมันเล่นงานแล้วเว้ยโอ้โห ปืนน้ำแข็งดีกว่า ระดับเต็มแม็กไม่พอ ต้องแช่แข็ง เฮ้ยพี่ผมขอโทษ เฮ้ยใครวะ อ๋อ อุ้ย ultimate ว่ะ เฮ้ยผมกลัวนะ อ้าว โอเคไททัน โอเค ไม่ออกมานะงั้นทำลายดีกว่าเหอะ นานๆเดี๋ยวเจอ <laughs> โดน ครับโดน ผมว่าน้องคงไททันมากนะ อะไรอีกอะ โอ้โห มึง <laughs> ไททันตัวใหม่ครับผมโอ้นู่น ultimate เฮ้ย โอ้ตัวนี้โหดนะ โหดกว่าตัวอื่นอีก นี่ ultimate นะเนี่ย เล่นโกงไม่ดีจริงๆเว้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยมันกลัวเราแล้วมันกลัวเราแล้ว อะไร โอ้ไม่มีทางหรอก สมน้ำหน้า ชนะครับ ก่อนอื่นเราจะไปเกมสุดท้ายก็ของคลิปนี้เนาะก็ปรับเสียงหน่อยนะครับเพราะว่า เสียง มัน ไม่ค่อยจะฟังได้ยินนะฮะก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคไปดูเกมสุดท้ายครับ โอเคเข้าสู่เกมสุดท้ายนะครับ แต่ว่าผมว่าผมอยากให้มันถ่ายยาวๆอ่ะ แต่ว่า ไม่ค่อยจะว่างนะครับ ก็ ปล่อยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวว่างๆมาคุยกันที่หลังแล้วกันนะครับ นี่ขนาดเซ็งๆนี่ไม่ได้เอาไหนเลยนะ โอเคครับ คนจีนก็โดนทำลายเยอะ เฮ้ย ได้เหรอ เอาติเมตว่า เดี๋ยว ก่อน สู้ไม่ได้ด้วย เฮ้ย มันรวมพลังมากเกินไป เฮ้ย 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 กูจำมึงได้ กูจำมึงได้ ผมจำชื่อนั้นได้ ที่มันอยู่ก่อนหน้านี้อะเนาะ อันนี้ไม่เอาไว้ โอ้โห อันนี้แพ้แน่นอนนะครับ อันนี้ผมพูดจริงๆนะครับ เฮ้ย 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 โอ้โห มองอะไรไม่เห็นครับ โอ้โห โอ้โห เอาแล้วครับ สงครามอัลติเมทแล้ว โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกัน อ้าว โอ้โห ตายแล้วลูก โอ้ คุณฟ้าช่วยครับ นี่ไม่ใช่แค่คนเดียวนะ สองคนนะครับ โอ้ไหว ไม่ไหวว่ะ เฮ้ย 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 ใจเย็น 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 โอ้โห เดี๋ยว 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 มันบานปลายแล้ว หนี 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 หนีดีกว่า หนีดีกว่าครับผม ผมนี่ กระโดดเลยครับผมบอกก่อน โอ้โห หนี จะหาทางหนีก็หนีไม่ได้แล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย หนี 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 วิธีหนี แบบนี้ครับ บอกแล้วไม่ต้องทำ โอเค ผมว่าพอก่อนนะเนาะ <laughs> มันมีแต่เล่นโกงนะครับ ผมนี่ปวดหัวเลย จะบอกให้ มันดู โอ้โห พี่แกแม่งบาปจริงๆนะ บอกก่อน เนี่ย เวียดนามเนี่ย พี่แกเล่นสุดยอดมาก โห โอเคผม โห ไม่ต้องสาธยายครับผม โอเค มันเล่นเป็นทีม โอเค โอ้โห จบครับ จบ ไม่ไหวครับผม พอแล้ว เฮ้ย พอ